อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกฟภ พระรัตนมุนีศรีวโรภาส ก็ให้เห็น เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ อันนี้ก็จะเป็น ของอันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำการหล่อพระ โอเค โอเค อันนั้น นี่หล่อพระ
เยอะเลยครับ
นี่ก็พิธี เป็นหล่อพระ
น้องเก็บภาพเยอะหน่อย
ค่ะค่ะเดี๋ยว นี่ค่ะ เป็นวิดีโอ หนูเป็นวิดีโอพี่ชาติเป็นวิดีโอ
เออปิดก็ได้นะ
อ๋อมาของทุกอันเลยใช่ไหมคะของทุกคนนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นแผ่นทองของพนักงานทุกคนที่ ร่วมกัน นั่น พนักงานทุกคน เอาให้หมด
เดี๋ยวมันปิว
เออเดี๋ยวไป อ่า มีอีกมีอีกมีอีก ร่วมหลอมร่วมหลอม
ครับ ใช่ครับต้อง ถามเจ้าหน้าที่ครับ
อันนี้ ทองจริงเอาไปไว้ข้างตรงนั้นค่ะที่คลับเฮาส์อะค่ะทองจริงยังมีตู้รับบริจาคทองจริง
เขาบอกให้มาหยอดเลย
เอาหยอดได้เลยเหรอคะหยอดได้แล้วก็หยอดเลยค่ะอนุโมทนา
ของจริงของนี้ใส่ก็ได้นะ พนักงานนะครับ ครับ เอาไปก็ได้ครับ
อันนี้จะเป็นหลวงพ่อกฟภ พระรัตนมุนีศรีวโรภาส ก็ให้เห็น เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อ อันนี้ก็จะเป็น
เขาตังเมาะ ตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ พระเดชพระคุณพระภาวนาวิสุทธิโสพล นะครับหรือสุรศักดิ์ปฏิศักดิ์โห ท่านเป็นเจ้าคณะจังหวัดสมุทรสงครามและเจ้าวาดวัดประดู่พระอารามหลวงตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อพระครูวิสิทธิพิทยาคม